โชคดีจังเกิดมาก็มีนางฟ้ามาให้พร แต่มึงให้พรอะไรกูวะเนี่ย ใครสั่งอะไรก็ต้องทำตามทุกอย่าง ชีวิตก็เลยหรรษาแบบนี้ สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ เป็นหนังน่ารักดูได้ทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อาหมวยอาอียันอาอึม กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Ella Enchanted เจ้าหญิงมนรักมหัศจรรย์ จากเค้าโครงเรื่องซินเดอเรลล่ามาปรับใหม่ให้ใช้ไลกว่าเดิม และเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเรามาอยู่กันที่อาณาจักรเฟล และก็จะได้พบกับทารกน้อยนามว่าเอลล่า โดยที่มีแม่และน้าของเธอที่เป็นนางฟ้าประจำบ้านดูแลอยู่ไม่ห่าง แต่ตอนนั้นอีนางฟ้าสายพังพังพลาดนะไม่ใช่พังร็อกนามว่าลูซินดาก่อสารแนเหาะมาที่บ้านของเอลล่าเพื่ออยากจะให้พร อีแม่กับน้าก็กลัวก็เอาเอลล่าไปซ่อนในตู้ แต่สุดท้ายก็ไม่รอดสายตาเธออยู่ดี ว่าแล้วอีนางฟ้าลูซินดาก็ให้พรน้องเอลล่าว่าขอให้หนูเป็นเด็กว่านอนสอนง่ายใครสั่งอะไรก็ทำตาม สั่งให้หลับก็หลับสั่งให้ตื่นก็ตื่นแหมสั่งง่ายได้ดังใจจริงๆ แต่นางฟ้าประจำบ้านก็บ่นว่าพรของเธอนั้นมันแย่ ถ้าหากต้องคอยทำตามคำสั่งคนอื่นแบบนี้ก็แย่สิถอนพรซะเดี๋ยวนี้ แต่อีลูซินดาก็บอกกูไม่ถอน หรือจะให้กูสาปนางเป็นหมูจะเอายังไง ทั้งสองคนก็เลยต้องเลยตามเลยเอาตามนั้นก็ได้ เด็กน้อยโตขึ้นเป็นเด็กสาวผู้มีจิตใจดีมีเมตตา คอยช่วยเหลือเพื่อนๆยามโดนแกล้ง อีเด็กขี้แกล้งก็บอกมึงแน่นักเหรอมาช่วยคนอื่น เก่งจริงมึงก็กัดกูดิ เอลล่าก็เลยงับเข้าไปหนึ่งดอก ก็เพราะพรที่ติดตัวยังให้ผล ให้เธอต้องทำตามคำสั่งของคนอื่นทุกอย่าง เริ่มโตขึ้นเธอก็รู้ตัวว่าตัวเธอมีอะไรแปลกๆ ก็บอกแม่กับน้าว่าให้ช่วยถอนพรให้เธอหน่อย ทั้งคู่ก็บอกว่าพวกเธอทำไม่ได้ ใครให้พรเธอคนนั้นก็เป็นคนเดียวที่จะถอนพรได้ ถึงแม้เธอจะรู้ตัวว่าโดนพรประหลาดสาปมาตั้งแต่เด็ก แต่เธอก็ไม่เคยหยุดฝันที่จะทำตามความต้องการของตัวเอง ถึงแม้จะฝืนไม่ได้แม่สั่งอะไรกูก็ต้องรีบทำกูละเหนื่อยจริงๆ แต่เรื่องราวน่าเศร้าก็เข้ามา เมื่อแม่ของเธอล้มป่วยหนักก่อนตายแม่ของเธอสั่งเธอว่า มีแค่น้ากับแม่ของเธอนั้นที่รู้ความลับเรื่องพรประหลาด เธอสั่งห้ามไม่ให้เอลล่าบอกใครเรื่องพร เพราะกลัวคนอื่นจะมาหาผลประโยชน์จากเธอ จากนั้นแม่ของเธอก็ให้สร้อยคอไว้ดูต่างหน้า แล้วก็ลาโลกไป เอลล่าโตขึ้นและสวยมากหน้าเหมือนแอนหัทเวศวันนั้นพ่อเธอก็มาบอกว่าจะแต่งงานใหม่ เพราะว่าเมียใหม่รวยและเขาก็ถังแตก แต่อีเมียใหม่มันไม่ได้มาคนเดียว แต่มันมาพร้อมกับอีลูกสาวสุดแสบอีกสองคน นั่นก็คืออีแพตตี้กับโอลีฟ มาถึงทั้งหมดก็ทำความรู้จักกัน และดูเหมือนอีแม่ก็จะไม่ค่อยชอบหน้าเอลล่าเราสักเท่าไหร่ อีแพตตี้มันเป็นติ่งเจ้าชาย แถมมีนิสัยขี้อิจฉา มาถึงมันก็สั่งให้เอลล่าพาไปดูนั่นนี่ ตอนนั้นมันเห็นสร้อยคอของเอลล่าที่แม่ให้ไว้ มันก็ได้สั่งให้เอลล่ายกมันให้กับเธอ เอลล่าก็ต้องทำตามคำสั่ง ทั้งๆที่ในใจเธอไม่อยากทำ วันต่อมาพ่อเธอก็เดินทางออกไปขายของที่ต่างเมือง ทิ้งให้เอลล่าอยู่กับอีแม่เลี้ยงใจร้ายกับอีลูกสาวขี้อิจฉาทั้งสองคน จากนั้นที่มหาวิทยาลัย เอลล่ากับแพตตี้ก็ได้มาดีเบตกันหน้าชั้นเรียน เรื่องความไม่เอาไหนของกษัตริย์และเจ้าชายชาวที่ดูเหมือนจะมีดีแค่หน้าตา ระหว่างนั้นอีแพตตี้ก็เริ่มสังเกตเห็นความประหลาดในตัวของเอลล่าไม่ว่าจะสั่งอะไรเธอก็ทำภาพตัดมาเราก็จะได้พบกับกษัตริย์เอ็ดการ์ซึ่งเป็นอาของเจ้าชายเขาปกครองแผ่นดินด้วยความโหดเหี้ยมไล่ฆ่าเผ่าพันธุ์ที่เห็นต่างแค่ดูหน้ากูก็รู้แล้วว่ามึงเป็นตัวโกงมันรับปากดูแลอาณาจักรเพื่อรอวันที่เจ้าชายโตพอและกลับมาขึ้นครองราชย์วันนั้นทั้งสองคนเดินทางไปเยี่ยมเมืองฟิลที่นางเอกอยู่พวกสาวๆในเมืองก็ต่างพากันกรี๊ดกร๊าดต้อนรับการมาเยือนของเจ้าชายสุดหล่อพ่อตายคนนี้แต่ดูเหมือนจะมีแต่เอลล่ากับเพื่อนสนิทของเธอที่ลุกขึ้นยืนประท้วงบอกปล่อยเพื่อนกูทั้งสองคนชูป้ายไม่ให้กษัตริย์ชั่วร้ายใช้แรงงานเผ่าพันธุ์อื่นอย่างทารุณเมื่ออีแพตตี้กับโอลิฟหันมาเห็นก็ได้สั่งให้เอลล่านั้นกลับบ้านเธอก็ต้องทำตามคำสั่งตอนนั้นอีพวกสาวๆก็แหกวงล้อมขอให้ได้สัมผัสเจ้าชายสักนิดก็ดีเจ้าชายบอกกูจะอยู่ทำไมล่ะครับหนีสิครับแต่เหมือนโชคชะตาจะเล่นตลกทำให้เขาวิ่งมาชนเข้ากับสาวเอลล่าเมื่ออีสาวพวกนั้นวิ่งหายไปแล้วเอลล่าก็ขอตัวไม่อยากจะยุ่งกับเจ้าชายคนนี้แต่ยิ่งไม่สนใจเขาเจ้าชายกลับคิดว่าเธอน่าสนใจเพราะไม่เคยมีสาวไหนไม่หลงเสน่ห์เขาเอลล่าเดินมาถึงกลางถนนก็นึกได้ว่าทำกระเป๋าตกไว้อีเจ้าชายก็เลยสั่งให้ยืนเฉยๆเดี๋ยวกูไปเอามาให้แต่เวรกรรมมีรถม้ากำลังวิ่งมาด้วยความเร็วสูงจะขยับก็ขยับไม่ได้โดนสั่งไว้แต่ในวินาทีสุดท้ายอีเจ้าชายก็กระโดดมาช่วยเธอไว้ได้ทันตอนนั้นอีแพตตี้กับโอลิฟก็มาเห็นทั้งคู่อยู่ด้วยกันอีแพตตี้ก็เกิดหึงสั่งให้เอลล่ากลับไปที่งานกับอีนางโอลิฟส่วนเธอจะอยู่ป้อเจ้าชายตามลำพังเจ้าชายเห็นท่ามึงแล้วกูก็กลัวจะโดนข่มขืนก็เลยรีบวิ่งหนีอีผีแต๊ดแพตตี้มาให้ไวหลังจากกลับมาถึงที่งานเพื่อนสนิทเธอก็ถามเอลล่าว่าทำไมต้องไปทำตามที่อีแพตตี้มันสั่งแต่เอลล่าก็บอกความลับของเธอไม่ได้ตอนนี้อีแพตตี้เริ่มจับทางเอลล่าถูกและสั่งให้เอลล่าไปขโมยของอีสองคนก็สั่งใหญ่ให้ขโมยนั่นขโมยนี่สุดท้ายมันก็สั่งให้เธอไปขโมยรองเท้าแก้วตอนนั้นทหารเห็นเข้าเอลล่าก็เลยวิ่งหนีอีสองสาวก็ยืนดูหัวเราะที่เธอโดนไล่จับสุดท้ายเธอก็โดนทหารสั่งให้หยุดและก็โดนจับในที่สุดเมื่อกลับมาถึงบ้านอีแม่เลี้ยงก็ด่าเธอยิ่งไปกว่านั้นอีแพตตี้ยังมากระซิบข้างหูบอกว่าให้โทษเพื่อนสนิทของเธอว่าเป็นคนสั่งให้เธอทำเอลล่าก็ขัดคำสั่งไม่ได้พูดออกไปอีแม่เลี้ยงก็เลยสั่งให้เอลล่าไปบอกเลิกคบเพื่อนรักของเธอเอลล่ามาเปิดประตูบ้านและต้องมาบอกเลิกคบเพื่อนตามคำสั่งเธอพูดไปก็น้ำตาไหลไปแต่ขืนใจขัดคำสั่งไม่ได้เพราะอีพรประหลาดคืนนั้นเธอมาร้องไห้เสียใจกับน้าเธอที่เป็นนางฟ้าประจำบ้านและบอกว่าเธอทนไม่ไหวแล้วและตัดสินใจที่จะออกตามหานางฟ้าลูซินดาเพื่อให้เธอถอนคำสาปให้ตอนนั้นน้าของเธอก็หยิบหนังสือวิเศษออกมามันคือหนังสือที่เธอเสกมนต์ผิดจนทำให้ผัวเธอกลายเป็นหนังสือแต่ก็ยังดีที่วันนี้ได้ใช้ประโยชน์เพราะมันสามารถบอกหลายๆอย่างที่เธออยากรู้ได้หนังสือจะโชว์ให้เห็นว่าตอนนี้ลูซินดาทำอะไรอยู่แต่ไม่สามารถบอกได้ว่าอยู่ที่ไหนเอลล่าสังเกตเห็นได้ว่าลูซินดาอยู่ที่เมืองยักษ์คืนนั้นก่อนจะหนีไปอีแม่ก็สั่งให้เอลล่าไปเก็บดอกไม้เธอก็เลยจัดดอกตำแยให้แม่งซะเลยส่งท้ายเก่าไปนะพวกมึงสั่งกูดีนะเธอเดินลึกเข้ามาในป่าตอนนั้นก็ได้ยินเสียงของใครคนหนึ่งร้องขอความช่วยเหลือพอไปถึงก็เห็นว่ามีเอลตนหนึ่งกำลังถูกรังแกเอลตนนั้นก็ได้สั่งให้เอลล่าจัดการพวกมันและเธอก็ช่วยเขาลงมาได้เขามีชื่อว่าสลันเนียงเขาก็ได้พาเอลล่ากลับมาที่หมู่บ้านเอลและเล่าให้เอลล่าฟังว่าเขาไม่ได้อยากเป็นศิลปินเหมือนพวกเอลทั่วไปแต่เขาฝันอยากจะเป็นทนายแต่กฎหมายของอาณาจักรสั่งห้ามไว้ ทางบ้านของเอลล่าตอนนี้เจ้าชายส่งจดหมายเชิญเธอไปที่งานราชาภิเษกแต่อีแม่เลี้ยงเห็นเข้าซะก่อนก็เลยจะพาอีลูกๆของเธอไปแทนเอลล่าและสลันเนียงก็เห็นพวกทหารกำลังบังคับเกณฑ์เอลไปแสดงที่งานราชาภิเษกเอลล่าเลยชวนให้สลันเนียงเดินทางไปกับเธอเพื่อขอให้เจ้าชายช่วยพวกเอลพวกนั้นวันรุ่งขึ้นทั้งสองคนก็ออกเดินทางและได้บังเอิญมาเจอกับพวกยักษ์กินคนไอ้พวกยักษ์มันก็สั่งให้เอลล่าอย่าขยับห้ามส่งเสียงเธอก็เลยแข็งทื่อโดนมันจับมัดกำลังจะโดนต้มแดกแต่ในตอนนั้นเองเจ้าชายชาวก็ได้ขี่ม้าขาวมาช่วยเธอและได้เข้าต่อสู้กับพวกยักษ์เจ้าชายจัดการเจ้ายักษ์จนหมดทางสู้และถามพวกมันว่าเป็นพวกแกใช่ไหมที่ฆ่าพ่อของเขากษัตริย์องค์ก่อนเจ้าพวกยักษ์ก็บอกว่ากษัตริย์องค์ก่อนนั้นเป็นคนดีพวกเราอยู่กันอย่างสงบสุขเขาจะไปฆ่าท่านทำไมเจ้าชายก็ได้ไว้ชีวิตพวกมันตอนนั้นเจ้าชายได้รับบาดเจ็บเอลล่าก็เลยมาทำแผลให้เขาและได้ถามเธอว่ากำลังจะไปที่ไหนเอลล่าก็บอกว่าเธอจะไปที่หมู่บ้านยักษ์เพื่อหานางฟ้าองค์หนึ่งและตอนนั้นเราก็จะได้เห็นว่าไอ้งูของกษัตริย์ชั่วได้แอบมาในกระเป๋าของเจ้าชายจากนั้นเจ้าชายก็ได้เดินทางมาเป็นเพื่อนเอลล่าตอนนั้นสลันเนียงก็ได้ขอร้องให้เจ้าชายเปลี่ยนกฎหมายให้เขาทำอาชีพทนายความได้แต่ไอ้เจ้าชายก็ไม่สนใจบอกให้ไปคุยกับอาของเขาเอลล่าเห็นเจ้าชายที่กำลังจะเป็นราชาแต่ไม่ใส่ใจความเท่าเทียมของประชาชนก็ได้ควบม้าหนีมาและได้มาถึงอาณาจักรยักษ์และได้เห็นว่าพวกทหารได้ใช้แรงงานยักษ์อย่างทารุณทั้งหมดได้เดินทางมาถึงที่งานเลี้ยงของพวกยักษ์แต่เอลล่าก็ต้องได้รับข่าวร้ายเมื่อทราบว่านางฟ้าลูซินดาได้กลับไปก่อนแล้วตอนแรกเอลล่าก็จะรีบตามไปแต่เจ้าชายก็ได้ขอร้องให้เธออยู่ต่ออีกสักคืนทั้งสองคนก็นั่งคุยกันและเริ่มสนิทสนมกันมากขึ้นตอนนั้นพวกยักษ์ก็ได้มาขอให้เอลล่านั้นร้องเพลงเธอก็ปฏิเสธไม่ได้จัดไปหนึ่งคอนเสิร์ตเถิดเทิงกันทั่วหน้าเจ้าชายก็ถือโอกาสเต้นรำกับเธอซะเลยแม้ความรักกำลังก่อตัวคืนนั้นทั้งคู่ก็ได้พูดคุยกันเรื่องต่างๆนานาแล้วทั้งสองคนก็ได้จูจุบกันวันรุ่งขึ้นทั้งหมดก็เดินทางมาถึงที่เมืองหลวงแต่ขณะที่เดินเข้าวังสลาเนียงก็ถูกทหารห้ามเข้าเอลล่าเข้ามาถึงก็เจอกับกรุ๊ปทัวร์ของติ่งเจ้าชายที่มาเยี่ยมชมปราสาทเจ้าชายก็พาเอลล่าวิ่งหนีมาและเขาก็รับปากว่าจะให้คนออกตามหาสลาเนียงกับนางฟ้าลูซินดาหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้เจอกับคุณอาเอ็ดก้าตัวโกงเสร็จแล้วเอลล่าก็ขอตัวมาที่ห้องทะเบียนของวังเพื่อค้นหาที่อยู่ของนางฟ้าลูซินดาทางด้านเจ้าชายชาวก็มาลองชุดและได้คุยกับอาของเขาถึงเรื่องการปรับกฎหมายที่กดขี่หลังจากที่เขาได้ขึ้นครองราชย์อามันก็บอกว่าไว้คุยกันหลังจบงานแล้วกันนะหลานชาวยังบอกอีกว่าคืนนี้เขาจะขอเอลล่าแต่งงานทางด้านเอสกาก็ได้เรียกอีแพตตี้กับโอลิฟมาพบและบอกว่าจะให้แต่งงานกับเจ้าชายชาวถ้าบอกความลับของเอลล่ามาอีแพตตี้มันก็เลยบอกว่าเอลล่าจะทำตามคำสั่งทุกอย่างเธอขัดขืนคำสั่งต่างๆไม่ได้หลังจากนั้นอีเอสกาก็ได้มาหาเอลล่าและได้ลองสั่งคำสั่งเธอดูและได้เห็นว่าเรื่องพรประหลาดนั้นเป็นความจริงไอเอสกาก็เลยสั่งให้เอลล่าใช้มีดแทงหัวใจเจ้าชายตอนเที่ยงคืนขณะที่เขากำลังขอเธอแต่งงานไอเอสกาก็ได้เล่าว่ามันเองนี่แหละที่เป็นคนฆ่าราชาองค์ก่อนที่เป็นพ่อของเจ้าชายชาวและมันก็ได้สั่งให้เอลล่าเก็บเรื่องนี้เป็นความลับเอลล่ารีบออกไปตามหาลูซินด้าแต่ก็ไม่พบเธอเธอจึงตัดสินใจเขียนจดหมายบอกลาเจ้าชายและพยายามอยู่ห่างจากเขา จนกว่าจะพ้นเวลาเที่ยงคืนคืนนี้เอลล่ามาพบสลันเนียงและวานให้เขามัดเธอไว้กับต้นไม้นอกอาณาจักรเธอสั่งให้สลันเนียงรีบไปขอความช่วยเหลือจากพวกเอลและยักษ์ไม่อย่างนั้นเรื่องร้ายๆก็จะเกิดขึ้นในขณะที่เอลล่าถูกมัดอยู่นั้นอีนางฟ้าลูซินด้าก็เมามาบินตกใกล้ๆเธอเอลล่าเห็นก็ดีใจมากรีบร้องขอให้เธอช่วยคลายพรที่เธอให้ไว้แต่ด้วยความมั่นหน้าให้แล้วไม่รับคืนของเธอก็ได้ปฏิเสธแถมยังแสดงความใจดีโดยที่กูไม่ได้ร้องขอด้วยการปล่อยเอลล่าออกจากโซ่และเสกชุดสวยๆให้เธอไปร่วมงานในคืนนี้เอลล่าพยายามฝืนตัวเองตลอดทางแต่ก็ทำไม่สำเร็จจนเธอมาถึงที่วังและได้พบกับเจ้าชายชาวได้ถามความรู้สึกของเอลล่าเธอก็ได้บอกไปว่าเธอรักเขาเวลาใกล้จะเที่ยงคืนชาวก็พาเธอมาเพื่อกำลังจะขอแต่งงานเมื่อนาฬิกาดังเที่ยงคืนเอลล่าก็ต้องทำตามคำสั่งที่ถูกสั่งมาเธอถือมีดไว้ในมือพร้อมที่จะแทงชายอันเป็นที่รักแต่ตอนนั้นเธอก็มองเข้าไปในกระจกก็ได้เห็นหน้าแม่ของเธอที่สั่งเสียไว้ก่อนตายว่าจิตใจของเธอนั้นกล้าแกร่งกว่าพรใดๆในที่สุดเธอก็ฝืนพรได้สำเร็จแต่ชาวก็เข้าใจผิดไปแล้วว่าเธอตั้งใจจะแทงเขาตอนนั้นเอ็ดการ์ที่ดูอยู่ก็รีบออกมาสั่งให้คนจับเอลล่าไปขังเอ็ดการ์ห้ามไม่ให้ชาวไปพบกับเอลล่าและเป่าหูให้เขาเข้าใจเธอผิดวันต่อมาสลันเนียงได้พาพวกยักษ์และเอลบุกเข้ามาในคุกและช่วยเอลล่าออกไปได้เอลล่ารีบมาดูเอ็ดการ์และเห็นว่ามันกำลังใส่ยาพิษลงไปในมงกุฎเพื่อปลงพระชนม์เจ้าชายตอนที่เขาสวมเอลล่ารีบวิ่งไปที่งานเพื่อจะช่วยเขาตอนนั้นพิธีก็ได้เริ่มต้นขึ้นขณะที่เจ้าชายกำลังจะสวมมงกุฎเอลล่าก็บุกเข้ามาห้ามไว้พวกยักษ์ก็ช่วยกันจัดการพวกทหารเอลล่าได้เล่าความจริงทั้งหมดให้เจ้าชายฟังและยังได้บอกอีกว่าคนที่ฆ่าพ่อของเจ้าชายก็คือท่านอาเอ็ดการ์นี่เองมันโมโหมากที่แผนการทุกอย่างถูกเปิดเผยและด้วยความที่อยากจะเป็นราชาต่อจนลืมตัวมันก็ได้คว้ามงกุฎอาบยาพิษมาใส่ก็เลยโดนยาพิษของตัวเองตายไปเลยโง่ชิบหายตอนนั้นอีแพตตี้ก็ได้วิ่งมาสั่งห้ามไม่ให้เอลล่าจูบเจ้าชายเอลล่าก็บอกเรื่องของกูแล้วก็ดึงสร้อยแม่เธอคืนมาจากนั้นทั้งสองคนก็ได้แต่งงานกันท่ามกลางเหล่าเพื่อนฝูงทุกเผ่าพันธุ์และทั้งคู่ก็ได้ครองรักและอาณาจักรกันอย่างมีความสุขตลอดไปเป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องเอลล่า Enchanted หนังเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ากษัตริย์เลวยังไงสักวันผลกรรมก็ต้องตามไปลงโทษพวกมันเองสะใจแทนเอลล่าจริงๆที่ชนะเขามาได้และสำหรับภาพยนตร์เรื่องเอลล่า Enchanted ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 2004 ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปถึง 6.3 คะแนนและคะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomato ไปถึง 50% ถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนเนกะเรกันตาตานิฮาเมตมิกะระกายอารนิหัง มีสันโตมีโหสาเก่าริกันดาดอมีโฮมีฮอมีเฮสตังมีกังสาตาโรฮามีรังระเกตาตังโรฮาการังเมตายตาสับเกตาเตโรกะเมกะเตกะตาระกะ